กับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสอบแข่งขัน ในตำแหน่งที่เรียกว่าเจ้าหน้าที่ปกครองปฏิบัติงานของกรมการปกครองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในรอบนี้นะครับ การรับสมัครเนี่ยรับสมัครวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ไม่เว้นวันหยุดราชการ ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ปกครองเนี่ยนะ มีอัตราว่างครั้งแรกนั่นก็หมายความว่า เมื่อสอบเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ อัตราว่างครั้งแรกคือจัดแต่งตั้งครั้งแรกเนี่ย เก้าสิบ คน เงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยยี่สิบ บาท หรือตามที่กพกำหนด ซึ่งในขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ที่จะใช้ในการสอบเนี่ยก็คือผู้ที่ผู้ที่จะสอบในรอบนี้นะครับก็คือท่านต้องผ่านภาคกของกพในระดับปวส หรือระดับปวท จึงจะมีสิทธิ์ที่จะสมัครสอบในรอบนี้ แล้วก็ไปสอบเฉพาะภาคความรู้ ความสามารถที่ใช้เฉพาะตำแหน่ง ข้อสอบเนี่ยเป็นข้อสอบข้อเขียนแบบปรนัย ไม่ต้องตกใจครับ คำว่าข้อเขียนแบบปรนัยคือข้อเขียนที่เป็นตัวเลือก กอไก่ขอไข่คอควายงองูแล้วน้องก็เลือกตอบหรืออาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็เลือกตอบ อันนี้ก็เป็นเป็นข้อเขียนแบบ ปรนัย ด้วยขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ที่เป็นความรู้ในการออกข้อสอบเนี่ยเริ่มต้นจาก สามจุดหนึ่ง นี้นะครับ ความรู้พื้นฐานในการปฏิบัติราชการ ในสังกัดกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยมีสัดส่วนของคะแนนอยู่ที่ ห้าสิบ คะแนนจาก สองร้อย คะแนน เริ่มต้นจากความรู้เกี่ยวกับวิสัยทัศน์ พันธกิจยุทธศาสตร์ โครงสร้างอำนาจหน้าที่แล้วก็บทบาทภารกิจของกรมการปกครอง และก็ของกระทรวงมหาดไทย ประการที่สองครับความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันทางการเมือง เศรษฐกิจสังคมและก็เทคโนโลยีของประเทศไทยและก็ของต่างประเทศ ประการที่สามครับความรู้เกี่ยวกับแนวนโยบายแห่งรัฐและก็นโยบายรัฐบาล ยุทธศาสตร์ชาติแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สิบสาม เรื่องที่สี่ครับในส่วนของห้าสิบคะแนนแรกนะครับก็คือความรู้เกี่ยวกับกฎหมาย และก็ระเบียบในการปฏิบัติราชการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายรัฐธรรมนูญ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับระเบียบการบริหารราชการแผ่นดิน กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับระเบียบข้าราชการพลเรือน กฎหมายเรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี กฎหมายว่าด้วยมาตรฐานทางจริยธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐ กฎหมายว่าด้วยวิธีการปฏิบัติราชการทางปกครองหรือว่าพรบวิปกครอง กฎหมายว่าด้วยความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ กฎหมายว่าด้วยข้อมูลข่าวสารของทางราชการ กฎหมายว่าด้วยการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการ กฎหมายว่าด้วยการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ กฎหมายว่าด้วย การจัดซื้อจัดจ้างและก็การบริหารพัสดุในภาครัฐ วิธีการงบประมาณและก็วินัยการเงินการคลังของรัฐ ระเบียบที่เกี่ยวข้องกับงานสารบัญงานสารบัญอิเล็กทรอนิกส์และก็ระเบียบในการรักษาความลับของทางราชการ ห้าสิบ คะแนน แต่ดูกฎหมายแล้วนะครับเอานับเฉพาะกฎหมายนี่นะ หนึ่ง รัฐธรรมนูญ สอง แผ่นดิน สาม พลเรือน สี่ บ้านเมืองที่ดี ห้า จริยธรรม หก วิปกครอง เจ็ด ละเมิด แปด ข้อมูลข่าวสาร เก้า อำนวยความสะดวก สิบ อิเล็กทรอนิกส์ สิบเอ็ด การจัดซื้อจัดจ้าง สิบสอง วิธีงบประมาณ สิบสาม งานสารบัญ สิบสี่ การรักษาความลับของทางราชการ ยังไม่นับ สิบห้า ยุทธศาสตร์ชาติ สิบหก แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ นอกจากนี้ครับ นโยบายแห่งรัฐ แนวนโยบายแห่งรัฐนี่ก็ดูตามกฎหมายรัฐธรรมนูญและก็นโยบายรัฐบาลนะครับ แล้วก็ ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับเหตุการณ์ปัจจุบันการเมืองเศรษฐกิจสังคมเทคโนโลยี ระหว่างประเทศและก็ต่างอของประเทศไทยแล้วก็ของต่างประเทศ แล้วก็สิ่งที่เป็นความรู้เกี่ยวกับกรมการปกครองนะครับในเรื่องของวิสัยทัศน์ในเรื่องของ พันธกิจในเรื่องของยุทธศาสตร์เรื่องของโครงสร้างอำนาจหน้าที่และก็บทบาทภารกิจของกรมการปกครองของกระทรวงมหาดไทย ถือว่ามีขอบเขตเนื้อหาวิชาที่จะต้องเรียนรู้เนี่ย เยอะพอสมควรครับ ในเรื่องต่อมาครับก็จะเป็นความรู้ที่ อีกหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนน อีกหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอะไร อีกหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนก็จะเป็นเรื่องที่ เกี่ยวข้องกับ มาดูครับ หนึ่ง ความรู้เกี่ยวกับการรักษาความสงบเรียบร้อยและก็ความมั่นคงภายใน ในอำนาจหน้าที่ของกรมการปกครอง สองครับ ก็จะเป็นความรู้ที่เกี่ยวกับการอำนวยความ เป็นธรรมของฝ่ายปกครอง สามครับ ก็จะเป็นความรู้ ที่เกี่ยวกับ การปกครองท้องที่ สี่ ความรู้ที่เกี่ยวกับอาสารักษาดินแดน แล้วก็ ห้า ความรู้เกี่ยวกับ ทะเบียนทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทะเบียนราษฎร แล้วก็ทะเบียนบัตรประจำตัวประชาชน ต้องสอบผ่าน ในภาคความรู้เฉพาะตำแหน่ง เกณฑ์ในการสอบผ่านก็คือจะต้องได้ ร้อยละหกสิบก็คือได้หนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนขึ้นไป จึงจะมีสิทธิ์มาต่อในภาคความเหมาะสมกับตำแหน่ง เพื่อปิดโอกาสพลาดเพิ่มโอกาสในการสอบได้ทางเลือกหนึ่งครับ ท่านสามารถที่จะเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ไปกับพี่วุฒิและเพื่อน ดูรายละเอียดเพิ่มเติมเพิ่มไลน์สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้นะครับแล้วก็กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้ มีข้อมูลมีความรู้ใหม่ๆ มีตัวอย่างข้อสอบที่เกี่ยวข้อง กับการเตรียมตัวสอบในตำแหน่ง เจ้าที่ปกครองในรอบนี้ พี่วุฒิและเพื่อนก็จะ นำมาบอกกล่าวนำมาเล่าให้ท่านฟังในกลุ่มรายนี้นะครับ นี่แล้วท่านก็มีคำถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับนี่มีท่านที่แชร์เข้ามาในกลุ่มไลน์ถึงหลักสูตร ในการสอบนะครับนี่ก็สอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนในกลุ่มไลน์นี้นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณที่กดติดตามช่องนี้เอาไว้ ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์เพื่อบอกต่อและพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนอย่างต่อเนื่องเมื่อกดติดตามช่องนี้คลิปนี้สวัสดีครับ